เนื้อขมิ้นเนี่ย พ่อท่านคล่องท่านใช้มือเจิม พ่อท่านคล่องท่านใช้มือเจิม แล้วผมงงมากว่าทำไม แล้วเราไม่รู้นะเพิ่งมารู้เนี่ยรู้จากแฟนรายการเนี่ย แล้วพอมาถึงเนี่ย เราไม่เคยอธิบายเรื่องโค้ดก่อนเลยนะ เมื่อวันก่อนอาจารย์แขกมาอธิบายเรื่องโค้ดก่อนเลยมันเหมือนจะทำให้เรารู้แล้วอธิบายโค้ดก่อนที่ท่านจะได้ไปนะ เพราะว่าวันนั้นอาจารย์แขกมาอาจารย์แขกบอกมาบอกเรื่องโค้ดก่อนเลย เลยกลายเป็นว่าอ้าว พอแฟนรายการได้ไปเขาไปส่องดูเขาบอกว่า มันไม่ใช่โค้ดมามันไม่ใช่โค้ดสี่เหลี่ยมอาจารย์ มันเป็นโค้ดเพชรอะ เราก็มาดูไล่ตาม ถ้าในปกติมันเป็นโค้ดสี่เหลี่ยมนะแต่ทำไมมันมาเป็นโค้ดเพชรเราก็ส่องฮะ อันเนี้ยต้องขอบคุณแฟนรายการนะเราก็มาส่องครับ นะส่องแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดดู อ้าว โค้ดเพชรจริงๆด้วย ทำไมเนื้อขมิ้นถึงเป็นโค้ดเพชรไม่เป็นโค้ดสี่เหลี่ยมเฉพาะชุดหน้ากากนะครับเราก็งง พอมาดูเนื้อไม้ นี่เนื้อไม้นะครับเนื้อไม้เนี่ย ดูสิเอาท่านดูเนื้อก่อน ท่านดูเนื้อก่อนผมให้ท่านดูเนื้อนะดูดิฮะ เห็นไหม นะมีความแตกต่างกันนะ มีความแตกต่างกันนะเนื้อเขาอะแต่ว่าถ้าดูเผินๆมีความใกล้เคียงกันมาก แต่ว่าเอาจริงๆสังเกตจริงๆก็แตกต่างนะเนื้อขมิ้นเขาจะดำกว่าจะเหลืองกว่าดำกว่านะอันนี้จะจางกว่า นะแต่ที่เหลืองกว่าดำกว่าเนี่ย ไปโดนน้ำมันเพราะท่านคล่อง นะโดนน้ำมันเพราะท่านคล่องเข้าไปเพราะท่านคล่องท่านเจิมน้ำมันเจิมแป้ง นี่แป้งยังติดอยู่เลยเนี่ยเนี่ยน้ำมันกับแป้งเนี่ยท่านเห็นไหมเนี่ย นี่แป้งนะ เนี่ยแป้งเนี่ยแป้งกับน้ำมันยังติดอยู่เลยเนี่ย ให้รู้ได้เลยว่าไอเนี่ยเป็นเนื้อขมิ้น แต่กล่องมันสลับกันอยู่เนี่ยฮะดูแป้งเนี่ยแป้งเห็นแป้งไหม เนี่ยแล้วจะค้ำกว่าพอค้ำกว่าเจ้าหน้าที่เราดูคนเราดูถ้าดูเผินๆเอ้าเนื้อไม้นี่ เพราะว่าเนื้อขมิ้นมันจะต้องเหลืองนี่เหลือง แต่เปล่าหรอก มันเข้มเพราะน้ำมัน นะน้ำมันเพราะท่านคล่องลงไป นี่นะมีแป้งติดอยู่ด้วย เนี่ยครับ ก็เลย ต้องอธิบายให้เข้าใจกันไม่งั้นตอนนี้มีปัญหา <laughs> มีปัญหาเข้ามาผมก็ปวดหัวอยู่เหมือนกันว่าเอ้ย นะโค้ดทำไมเป็นโค้ดแบบนี้ไปมาดูฮะ นี่เนื้อไม้ก็โค้ดเพชร เนื้อไม้เนี่ยก็โค้ดเพชร นะโค้ดเป็นรูปเพชรนะเป็นรูปเพชรเนี่ยเนื้อไม้เนี่ยท่านดูนะท่านดูจากตัวเลขนะหลังตัวเลขเขาจะมีโค้ดจิ้ม นะฉะนั้นเนี่ยท่านจำไว้นะครับว่าชุดหน้ากากแบบเนี้ย นะชุดหน้ากากแบบเนี้ยที่มีหน้ากากเนี่ยนะ เนื้อนะเนื้อว่านเนี่ยที่เขาบอกเนื้อไม้เนี่ยเป็นเนื้อมหาว่านนะ ที่เป็นเนื้อไม้มงคลเนี่ย ไม่ใช่สินะเนื้อไม้มงคล ก็เป็นเนื้อไม้มงคลนี่แหละ นะครับ เนี่ย คือเนื้อจริงๆแล้วมันเนื้อเดียวนะเนื้อเดียวกับพระขุนแผน นะเป็นเนื้อไม้มหามงคลเนี่ยเนื้อไม้มหามงคล นะนี่อันนี้เราสลับให้แล้ว เราสลับให้แล้วถูกแล้ว นะถูกแล้ว นี่ฮะ เราสลับให้ถูกแล้ว อันนี้เข้าใจนะ